ตายแล้วถ้าไม่ใช่กรรมหนัก หรือกรรมที่ หนักทางดีก็ขึ้นเลยไปเลยสวรรค์ไปเลย ถ้ากรรมหนักทางชั่วก็จมไปเลยถ้ากรรมหนักอยู่ ในหัวเลี้ยวหัวต่อพอที่จะสาะแสวงหาส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติได้อยู่พวกนี้จะมาหาญาติท่านแสดงไว้ในติโลกุตกันทสูตรท่านว่า เวลาตายแล้วที่ไหนไม่ไปนะต้องไปหาญาติหาวงเจ้าของ เวลาไปอยู่ทางสามแพร่งสี่แพร่งอยู่ทางนอกฝา อะไรประตูบ้างที่ไหนบ้าง พวกญาติรับทานอาหารกัน อาหารจะดีขนาดไหนรับไม่ได้นั่นเห็นไหมล่ะ มันเป็นคนละโลกแล้ว ทางนั้นก็รับทานอยู่ทางนี้ก็รับไม่ได้ไม่ใช่วิสัยนี่ละท่านจึงได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล <coughs> เวลาทำบุญอุทิศส่วนกุศลนี้ พวกญาติพวกวงมาได้รับส่วนกุศลบางคนไปสวรรค์เลยสดๆร้อนๆก็มี แล้วบางคนไม่มีญาติมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แล้วก็ เสียอกเสียใจ ไปเสวยกรรมตามเดิมนั่นเป็นอย่างนั้นนะท่านแสดงไว้ในกิโลกุตกันทสูตรนะ พวกที่ได้ บุญได้กุศลเต็มหัวใจแล้วไปสวรรค์สดๆร้อนๆเลยก็มี พวกเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติสูงขึ้นก็มี พวกที่ไม่ได้แล้วก็เสียอกเสียใจทั้งมาทั้งไป เพราะไม่มีญาติเข้ามาเกี่ยวข้องทำบุญอุทิศให้ นี่คนนี้ขาดทุนนั่นเพราะฉะนั้นการที่เราทำบุญให้ทานทุกวันนี้อย่างมีวันนี้เป็นต้นนะที่เริ่มต้นในวันนี้ก็ทำบุญเพื่อ สัพเพสัตตาว่าสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันหมดทั้งสิ้นนั้น ต้องอาศัยพึ่งผู้อื่นทั้งนั้นที่เราทำบุญอุทิศนี้ส่วนกลางๆไปเลยอุทิศส่วนกุศลถึงไหนถึงกันได้เป็นญาติกันหมดเลย จึงเรียกว่าทำบุญอุทิศ แผ่ส่วนบุญหาสัตว์ทั้งหลายทั่วแดนโลกธาตุนั่นให้พากันเข้าใจอย่างนี้นะตายแล้วถ้าไม่ใช่กรรมหนัก หรือกรรมที่หนักทางดีก็ขึ้นเลยไปเลยสวรรค์ไปเลย ถ้ากรรมหนักทางชั่วก็จมไปเลยถ้ากรรมหนักอยู่ ในหัวเลี้ยวหัวต่อพอที่จะสาะแสวงหาส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติได้อยู่พวกนี้จะมาหาญาติท่านแสดงไว้ในติโลกุตกันทสูตรท่านว่า เวลาตายแล้วที่ไหนไม่ไปนะต้องไปหาญาติหาวงเจ้าของ เวลาไปอยู่ทางสามแพร่งสี่แพร่งอยู่ทางนอกฝา อะไรประตูบ้างที่ไหนบ้าง พวกญาติรับทานอาหารกัน อาหารจะดีขนาดไหนรับไม่ได้นั่นเห็นไหมล่ะ มันเป็นคนละโลกแล้ว ทางนั้นก็รับทานอยู่ทางนี้ก็รับไม่ได้ไม่ใช่วิสัยนี่ละท่านจึงได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล เวลาทำบุญอุทิศส่วนกุศลนี้ พวกญาติพวกวงมาได้รับส่วนกุศลบางคนไปสวรรค์เลยสดๆร้อนๆก็มี แล้วบางคนไม่มีญาติมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แล้วก็ เสียอกเสียใจ